คำว่า run trend นะครับเป็นกลยุทธ์ที่ง่ายแล้วก็เหมาะกับมือใหม่มากๆ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยได้กำไรแบบสูงที่สุดนะครับ คือวิ่งไปจนกว่าราคาเนี่ยมันจะสุดเทรนนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะจะต้องตั้ง ที พี ไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ คือราคาเนี่ยไปเรื่อยๆ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูพีชจะมาสอนวิธีการ run trend ให้ว่าเขาทำกันยังไงนะครับไอ้คำว่า run trend ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ โดยส่วนใหญ่นะครับเวลาที่เขา run trend กันเนี่ยครับเขาจะใช้ time frame day เป็นหลักนะครับ วิธีการ run trend เนี่ยมันมีจริงๆแล้วมันมี indicator หลายตัวนะครับที่เขาสามารถใช้กันได้ ส่วนใหญ่นะครับวิธีการ run trend เนี่ยเขาจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะหรือว่า moving average นะครับซึ่งครูพีคิดว่าถ้ามาวันนี้มาอธิบายถึงว่าต้องตั้งค่าเส้นเท่าไหร่เนี่ยมือใหม่ก็จะท้อแล้วก็เลิกเรียนไปก่อนนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่ต้องการที่จะเรียนลึกๆละเอียดละเอียดนะครับก็ไปเรียนกันในคอร์สแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันที่ครูพีคิดว่าใช้ได้เลยนะครับ ให้เรานะครับเปิด indicator นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับว่า ซี ดี ซี action นะครับ zone วี สาม เนี่ยอันนี้นะครับ Action Zone วี สาม สองศูนย์สองศูนย์ อันนี้นะครับ คลิกขึ้นมาเลย พอเราคลิกขึ้นมาแล้วเนี่ยปุ๊บนะครับ indicator เราครับมันจะอยู่บริเวณตรงนี้เห็นไหมเนี่ยถ้าเรากดปิดเปิด อันนี้คือซ่อน อันนี้คือลบทิ้งนะครับ หลักๆที่เราใช้กันอยู่ สอง ปุ่ม หรือว่าถ้าใครนะครับ ออยากให้ไอตัวสีเนี่ยเห็นชัดๆนะ เราสามารถเข้ามาดูที่ตรงตั้งค่านี้ได้นะครับ ถ้าเราต้องการให้แถบสีเขียวเนี่ยชัดๆนะครับ เราก็มาเลื่อนดูตรงล่างสุดนะครับ แล้วเลือกตรง plot background นะครับ สีศูนย์ก็คืออันนี้นะเราสามารถเลือกความโปร่งใสนี่ให้มันเขียวชัดๆแบบนี้ได้ แล้วส่วนฝั่งสีแดงเนี่ยก็เลื่อนให้มันแดงแบบนี้ได้เห็นไหมวิธีการง่ายๆนะสำหรับมือใหม่ สมมติว่าเราย้อนกลับไปเมื่อก่อนที่มันจะเขียวแล้วกันนะสมมติว่าวิธีการง่ายๆเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่เราจะควรจะเข้าซื้อใช่ไหมครับ เราอ่ะเข้าซื้ออะนะตอนที่ไอตัวไอเส้นๆเนี่ยแดงๆนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียว อันนั้นนะครับคือจุดที่เราเข้าซื้อนะครับอ่ะสมมติว่าวันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับอ่ะครูพีทรันให้ดูนะปึ๊บปึ๊บอ่ะพอมันเขียวแล้วเนี่ยปุ๊บนะครับ หน้าที่เรานะครับ เราเข้าซื้อเลยทันทีปุ๊บเข้าซื้อปุ๊บนะครับ เรากำหนดจุด เอส แอล ไว้นะครับ ว่าเราเนี่ยจะ เอส แอล กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะ ส่วนใหญ่ถ้าครูพีแนะนำนะครับ ถ้าลงทุนใน Bitcoin เนี่ยครับ ก็แนะนำนะครับ เอาแบบ Play Safe เลยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราลงทุนไปวันนี้ หนึ่งหมื่น บาท แล้วถ้ามันขาดทุนเนี่ย หนึ่งพัน บาทเนี่ย เราก็จะออกนะครับ แต่ส่วนของ ที พี เนี่ย เราไม่ต้องตั้งเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นนะครับของกลยุทธ์ในการ run trend นะครับ แล้วเราจะ ที พี ตอนไหนล่ะใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าเรา ที พี ตอนไหน อ่ะ สมมติว่าให้กราฟวิ่งไป กราฟก็วิ่งไปใช่ไหมครับ เห็นไหมเราก็ได้กำไรละ กราฟวิ่งไปวิ่งไปปึ๊บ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 เห็นไหมวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเล่นกลยุทธ์ปกติเนี่ย เราก็อาจจะ ที พี ไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื่องจากกลยุทธ์เรานะครับ คือการ run trend คือการอยู่บนเทรนให้นานที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ตลาดเนี่ยมันเป็นเทรนอยู่ เราก็ยังคงถือสินทรัพย์ตัวนั้นอยู่นะครับ อ่า ถือไปเรื่อยๆนะครับ ถือไปเรื่อยๆจนกว่าเทรนจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือจบเทรนของเรา เราก็หน้าที่ของเราก็คือการออกจากเทรน อ่ะยัง run ได้อยู่ไหม เขียวอยู่ก็คือยัง run อยู่นะครับอ่ะเขียวอยู่ยัง run อยู่อ่ะจนถึงปัจจุบันแล้วตอนนี้นะครับ ก็แปลว่าณวันนี้นะครับ เราจะยังคงที่จะถือบิตคอยอยู่ นะครับอ่ะเดี๋ยวครูพีชมายกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ สมมติว่าตรงนี้แล้วกันนะครับ เมื่อราคานะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวปุ๊บเราซื้อนะครับ ทำการซื้อ เอส แอล นะครับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะมากกว่าหรือจะน้อยกว่าก็ได้นะครับ เราลองไปทดลองดูได้นะครับ แต่ถ้ายิ่งเรา เอส แอล ไกลเนี่ย โอกาสที่จะโดน เอส แอล มันก็จะต่ำลงนะครับ กลยุทธ์เนี้ยนะครับ เวลาที่เราอยู่บนเทรนเนี่ย เราจะอยู่ได้ นานแค่ไหน แล้วมันก็จะตัดเรื่องอารมณ์ออกไปเลยนะครับ คือเราขายตามสีอะเมื่อไหร่ที่เป็นสีแดงปุ๊บ เราก็ค่อยขายออกมาแบบนั้นนะครับ อืม เห็นไหมปุ๊บ แล้วก็ run trend ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ทำสมองโล่งๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ ก็ปล่อยมัน run ไป เราเจอสีแดงเมื่อไหร่เราค่อยขายนะครับ ไม่ต้องคิดมาก อ่า ปุ๊บ อ่ะ ถ้าเราเจอสีแดงปุ๊บ เราก็ขายทิ้งมาเลยตรงนี้ แปลว่าวันที่เราเข้าซื้อครับ เราเข้าซื้อตรงนี้ใช่ไหม เวลาขายเราขายตรงนี้ อ่า แปลว่าเราตอนนี้เราได้กำไรจาก Bitcoin เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นไหม ไม่ต้องมีความรู้เรื่องการเทรดเยอะเลยนะครับ ก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ แต่ ครูพีก็ remark ไว้นิดนึงนะครับ เป็นข้อควรระวังนะครับว่ากลยุทธ์การ run trend เนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ เวลาที่ตลาดเนี่ยมันเป็น sideway เนี่ยอย่างเนี่ยช่วงนี้นะครับเนี่ย มันเป็น sideway เนี่ยครับ แปลว่าช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยมีโอกาสที่จะขาดทุนได้นะครับ เพราะว่าตลาดมันไม่เป็นเทรนไง เพราะว่าในเรื่องของการเทรดเนี่ยครับ มันจะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ คือ หนึ่ง คือ up trend down trend แล้วก็ sideway นะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์นี้มันจะใช้ในกับตลาดที่มันเป็นช่วง sideway ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระวังนะว่าช่วงไหนนะที่ตลาดเนี่ยมันไม่เป็นเทรนเนี่ยแล้วเราใช้กลยุทธ์ตัวนี้นะครับในการไปเข้าซื้อเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยขาดทุนหนักได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ สมมติว่าเราเข้าซื้อตรงสีเขียวใช่ไหมครับปุ๊บนะพอสีเขียวปุ๊บ เราซื้อตรงนี้ปุ๊บนะครับ เรา เอส แอล สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้อ่าฝั่ง ที พี เราไม่ต้องตั้งนะครับ ลองดูซิว่า ถ้าเราเข้าไปในช่วง sideway เนี่ยเราจะกำไรไหมนะครับ ซึ่งมันจะต้องประกอบดูกับ indicator หลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่งในคอร์ส Fulltime Trader เนี่ยครูพีทมีสอนไว้แล้วนะครับว่าจะต้องเปิด indicator อีก สอง ตัวนะครับ ควบคู่กันไปด้วยนะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้เราก็จะโดน เอส แอล และ เอส แอล สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้ไม่เป็นไรนะครับ เราลองดูใหม่ซิว่า ถ้ามันเขียวเมื่อไหร่เราก็เข้าซื้อเมื่อนั้นนะครับ เขียวยังอ่ะเขียวแล้วเราเข้าซื้อตรงนี้ เอส แอล เท่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะดูซิกำไรไหมปึ๊บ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  อ่ะขาดทุนอีกแล้วเห็นไหมครับ เราจะต้องเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ indicator ตัวอื่นๆนะครับ มาเป็นเหมือนเป็นตัวกรองมาเป็นฟิลเตอร์นะครับให้กับเราด้วยว่าไอ้ช่วงตลาดที่มันเป็น sideway เนี่ยก็ไม่ควรเข้าไปนะครับ เราก็ควรเข้าไปในช่วงที่ตลาดเนี่ยมันเป็น bull run เท่านั้นนะครับอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเขียวตรงนี้นะครับ ดูซิกำไรไหมตืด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  อ่ะขาดทุนอีกแล้ว เพราะว่า ตลาดมันไม่เป็นเทรนไง เราก็เลยถึงขาดทุนอยู่เรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องการคัดกรองครับ indicator ให้มันเหมาะสมในแต่ละเทรนนะครับอ่าก็คิดว่ามือใหม่นะน่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับการ run trend ไปแล้วว่าเขา run trend กันยังไง วิธีคิดของเวลา run trend เนี่ยควรคิดยังไงนะครับ ก็คือ run ไปจนกว่าจะแดงแล้วค่อยขายนะครับ ตั้งแต่ เอส แอล นะครับ ที พี ไม่ต้องตั้ง อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาลงทุนแล้วอยากที่จะ run trend ให้ได้กำไรนานที่สุดนะครับ ถ้าอยากได้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเทรดแบบนี้อีกนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์หรือคอมเมนต์ไว้ให้ครูพีชด้วยนะครับ ว่าอยากรู้เรื่องไหน อยากให้ครูพีชสอนเรื่องไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ